แมวเหมียวแม่จำปี แม่จำปีหิวข้าวเหรอคะ โอ้ยแม่จำปีหิวข้าว แม่จำปี ทุกครั้งกลางวันนี้ก็จะนอนนะ วันนี้ นอนแล้วล่ะตื่นขึ้นมา เดินอ้อนหลวงปู่ ปู่ก็คิดว่าคงหิวข้าวแล้วเนาะ ก็เลยนำอาหารเม็ดมาใส่ถาดให้เขาได้กิน ตอนนี้กินใหญ่เลย ครับ กินรีบเร่งดูเหมือนจะหิว ดูเหมือนว่าจะหิวนะ ครับก็ดูน้องแม่จำปี แม่จำปีซึ่งเป็นแมว แม่ใหญ่ ที่อยู่ที่วัดนี้มาก่อน แมวเหมียวทั้งหลาย มีอยู่คู่กันแม่จำปีกับแม่จำปา ตอนนี้แม่จำปาเขาจากไปแล้ว แต่แม่จำปี แม่จำปีอยู่ตัว ตัวเดียวแต่มีลูกหลานเยอะ ลูกหลานก็ได้จากไป แล้วก็มี ยังอยู่ก็มี ตอนนี้บุญเรือง น้องบุญเรืองมา บุญเรืองก็มาคอเคลียร์ด้วย บุญเรืองมาคอเคลียร์ยายกินด้วยเหรอคะ ครับมากินกันยายเลย มากินจุบจับจุบจับโอ้ ปากกาเพชรก็มา ปากกาเพชรก็มา น้องทองเล็กก็มา ปากกาเพชรน้องทองเล็กอันนี้ใคร ศรีสุดา ศรีสุดาก็มาด้วย ครับกินข้าวกันกลางวันเนาะ ข้าวกลางวันกันอย่างอร่อยอร่อย กินเยอะๆนะลูกเด้อ กินเยอะๆครับ ก็ขออนุโมทนาบุญขออนุโมทนาสาธุกับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่ ให้ความรักความเมตตาน้องๆเหมียว ด้วยดีตลอดมาและตลอดไป อาหารเม็ด ชุดหลังนี้ที่ส่งมาสองชุด เป็นอาหารเม็ดที่น้องๆเหมียวชอบเนาะ ก็เป็นรส ซีฟู้ด และก็รสเนื้อแกะ เนื้อแกะ สองสองสอง ชนิดนี้ สังเกตดูเขาจะกินกัน จุบจับจุบจับ ครั้งที่แล้วก็คลิปก่อนหน้านั้นก็เป็น รสเนื้อแกะ ที่เจ้าซีออนหางมนนั้นกินอย่างรีบเร่งกินอย่าง เหมือนกับกลัวคนอื่นแย่งนะประมาณนั้นนะ กินอย่างอร่อยอร่อย ตอนนี้ก็หมดไปแล้วชุดนั้นนะ หมดไปแล้ว ชุดซีฟู้ด เอฟ ซี ส่งมาให้หกกิโลครึ่ง ตอนนี้ก็เหลือสัก ครึ่งหนึ่งได้เนาะ น่าจะน่าจะดูได้อีกสองสามวันก็หมดนะ ก็หาไม่ได้แถวนี้ไม่มีขายเนาะ ครับ จะไปกินอิ่มแล้วอืมกินแล้ว ก็ ออกมานั่งเล่นพักผ่อนละ อิ่มแล้วก็ไปเดินเล่นแล้วเดินเล่นไหนจะปีไปไหนคะ ครับก็ขอความสุขจงมีแด่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านทุกท่านทุกคน ท่านด้วยเถิด คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปต่อไปขออนุโมทนาสาธุ กลางวันก็ แดดข้างนอกก็ร้อนเนาะ แดดร้อนเช้าเช้าเย็นหนาวเย็น เช้าเช้าหนาวเย็นกลางวันก็แดดร้อน มีเหมียวก็อยู่ตามร่มไม้เนี่ย ร่มไม้ ใบบังก็ทำให้คลายร้อนได้ พบกันใหม่คลิปต่อไปสาธุ